ไรปู่ฤาษีตาวัวปู่ฤาษีตาไฟ ปู่ฤาษีสมิงไพรปู่ฤาษีไตโพงปู่ฤาษีปรยโกฏปู่ฤาษีดาบทปู่ฤาษีหมอดูปู่ฤาษีหมอยาปู่ฤาษีกัสสปะปู่ฤาษีทัศนมงคลปู่ฤาษีพรหมมุนี ปู่ฤาษีพรหมเม ปู่ฤาษีทิพยเนตรปู่ฤาษีทิพยจักรปู่ฤาษีโกบุตรปู่ฤาษีทัตตบุตรปู่ฤาษีสัตตบง ปู่ ฤาษี ผู้ชงนาคราช โอมสรเวโพยสรเวโพยสรเวโพยฤาษี โพยนมัน นาติตังพยามาอภินังนาคา กา หันยวานจานจิตังอหังวันทา ปูนา
ก็เลยออกมา
คาองค์ญานา
ปลาลืมปะนะ
คีวิสุทธิเทวา วิสุทธิเทวี ปุโหชัย เม โห เดยามเพียงกา รยวานจานจิตังอหังวันทา ปูนา คาองค์ญานา คีวิสุทธิเทวาวิสุทธิเทวี ปุโหชัย เม นานยามเพียงกา รยวานจานจิตังอหังวันทา ปูนา คาองค์ญานา คีวิสุทธิเทวาวิสุทธิเทวี ปุโหชัย เม ตานจา ม หา ลาโพ เท วะปิโยนาคาขันธปริตา หันสัมมาอุปาติอาวาอุ สาธุปันเตยามายามานาโม พุทธายะ ข้าพระเจ้าขออัญเชิญองค์พญานาคราชตระกูลวิรูปักษ์เอราปถาสัพพยพุทธะกันหาโคตมะพญาอนันตนาคราชพญามุจลินนาคราชพญาพุทโสนาคราชพญาศรีสัตตนาคราชพญาเพชรพัฒนาคราชพญายัสมันนาคราชพญาดำแสนสิริจันทานาคราชพญานาคาธิบดีศรีสุโธนาคราชแม่ยาศรีปทุมมานาคินีพระนาคโสมามิกาเทวนาคเทวีและนาคีนาคาทุกอาทุกองค์ทุกองค์จิตทุกองค์ญาณทุกองค์กายสังขารทุกองค์พญานาบารมีทั่วเวียงวังวังพระข้านาคาแห่งเมืองบาดาลโอมนาคีลาโภโอมโพโตรีบิตาเตปันไตไพรานามาไตเอ ราสาโกเดียบุคุสตันโกเฮกุลมโห คำคำนาได้ปัญญา ข้าพระเจ้าขออัญเชิญองค์พระมหาเทพเทวาธิเทวะเสด็จพ่อท่านท้าวจตุคามรามเทพท้าวทัตตรัตถาท้าววิรุณโหท้าววิรูปะท้าวเวสสุวรรณท้าวหิรัญพนาสูรคุณบรมประการท้าวบำรุราชท้าวมยนาจอมเทวะพระวรพระตาพระอุปหาราชวงศ์พระอุปหาราชบุตรปู่เจ้าเขาวงปู่เจ้าเขาเขียวเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าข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 องเมืองเจ้าวัดเจ้าวายอาจารย์กลาตากะลีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่พระเพลิงแม่พระพายแม่พระนางกวักแม่พระนางโกยแม่นางแม่ตะเทแม่ตะนีแม่ใบสีกุมารทองกุมารีพระชัยมงคลเจ้ากรุงพาลีและพ่อปู่เจ้าของเท ข้าพระเจ้าขออัญเชิญเยื่นย่อนี่ละมนตนตีวายสีวายสาวายยังปารมีทำแล้วขน้อย อดีตเจ้าอาวาส
นอนนอน นอน
วัดสว่างโพชัยทุกรูปทุกองค์บรรพชนบุญตนผู้ก่ออูก่อแองผู้แปลงผู้สาบุกเบิกเมืองบาทบอสถานพระขัตติยวงศาเจ้าเมืองรอยเอ็ดเจ้าพ่อบึงพระลานไส้มเหสักหลักเมืองรอยเอ็ดเจ้าพ่อมเหสักหลักเมืองสุวรรณภูมิพระรัตนวงศาเจ้าเมืองสุวรรณภูมิเสด็จปู่
นอน
ผ่านผู้วงบ่อพัดขันผู้แก้วผู้ดำเจ้าพ่อมเหสักรักบ้านเจ้าปูเจ้าตาเบื่อนเปื่อยน้อยสุขสวัสดิ์เจ้าผู้แผ่นลาเจ้าตาเพชรอินเจ้าทินอาณาเจ้าป่ามุ่งเมืองเจ้าเฟื่องมุ่งบ้านเจ้าผู้สมภารโจทย์ใหญ่เจ้าผู้เบิกพักแก่เจ้าผู้แยกพระเขาตุ้มลูกเต้าลูกหลานเมืองบ้านให้อยู่เย็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้เกิดผู้ตายผู้ไหว้ซีวีพี่ซีวันบรรพบุรุษตำอิฐตำกอพ่อแม่ผู้แปลงหาดผู้สร้างบ้านแปลงเมืองปกครองบ้านให้เฮืองปกครองเมืองให้หุงให้เจริญหุ่งเฮืองเหลืองเหลืองมาเป็นเมืองบ้านบรสถานให้ลูกหลานได้ส่งเงาเศร้าพักมาจนหอดสู่มือดีข้าพเจ้าขออัญเชิญเลื่อนย่อนี่ละมนกลตีทุกอาจทุกวงอันผู้ข้าได้เอ่ยพระนามมกรีและบริเอ่ยพระนามมกรีขอจงได้มาหับผู้หับสาหับกราบหับไหวหับข้าวไหวสักการะบูชาน้ำผู้ข้าทั้งหลายโอมนิยมมหานิยมโอมสมพรมหาสมพรจงเรียมานิยมสมพรในพิธีน้ำผู้ข้าทั้งหลายในกาลบัดนี้
สองไปเอาหมอนนั่น หมอนหลวงพ่อจังหวัดยนมาห้องหลัง